สวัสดีครับพบกับผมกมลพงศ์การนครนครมารายงานสภาพอากาศครับสำหรับในช่วงนี้จะเห็นว่าอากาศร้อนโดยทั่วไปนะครับเนื่องจากว่า แนวของดวงอาทิตย์นั้นอยู่ทางด้านซีกโลกใต้ มีโอกาสที่จะเคลื่อนมาทางด้านภาคใต้ของเราตอนล่างก่อนนะครับโดยเฉพาะวันที่แปดของเดือนเมษายนนั้นจะอยู่ทางภาคใต้ตอนล่างนะครับตั้งฉากกับหัวกระบาลบ้านเราเลยนะหลังจากนั้นก็จะเคลื่อนขึ้นไปทางด้านภาคกลางโดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เมษายนนั้นจะอยู่ทางด้านทางด้านภาคกลางนะครับก็จะทำให้อากาศร้อนอบอ้าวโดยทั่วไปลมส่วนใหญ่ยังเป็นลมใต้อยู่พัดปกคลุมยังมีความชื้นไม่พอที่จะทำให้เกิดพายุฝนเกิดขึ้นได้ขณะเดียวกันในช่วงเดือนเมษายนนั้นนะครับเป็นช่วงที่อากาศเย็นจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประกอบกับลมก็เป็นลมใต้เข้าไปมีความชื้นเข้าไปหล่อเลี้ยงทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองในช่วงบ่ายและค่ำซึ่งพี่น้องเราทางด้านภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องพายุฝนฟ้าคะนองบ้านเรือนอาจจะได้รับความเสียหายส่วนทางด้านภาคใต้นั้นก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้แต่ไม่มากนักเท่ากับทางด้านตอนกลางของประเทศนะครับซึ่งในช่วงดังกล่าวนั้นนะครับก็จะเป็นที่มาของร่องความกดอากาศต่ำหรือแนวร่องฝนนั้นก็จะขยับขึ้นมาพาดผ่านทางด้านสิงคโปร์มาเลเซียราวๆต้นเดือนของพฤษภาหรือไปปลายเดือนของเมษายนนั้นนะครับก็จะทำให้มีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นทางด้านทะเลอันดามันลมก็จะเริ่มเปลี่ยนจากลมใต้เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ฝนทางด้านซีกตะวันตกของภาคใต้นั้นก็จะมีฝนตกหนักต่อเนื่องกันหลายวันโดยเฉพาะมากกว่าสามวันขึ้นไปนะครับแล้วก็ลมเริ่มเปลี่ยนเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้มีร่องความกดอากาศต่ำนะครับ พาดผ่านตอนกลางของประเทศนะแล้วก็ จะเป็นที่มาของการเข้าสู่ฤดูฝนซึ่งปีนี้คาดว่านะครับการเข้าสู่ฤดูฝนของประเทศไทยนั้นมีโอกาสที่จะชิดไปเล็กน้อยเนื่องจากว่าปรากฏการณ์ลานีญาก็คือปรากฏการณ์ที่มีความชื้นเยอะฝนเยอะทางบ้านเรามีโอกาสที่จะแนวโน้มลดลงไปเข้าสู่ลักษณะของเป็นกลางแล้วเข้าสู่ปรากฏการณ์เอลนีโญคือมีความแห้งแล้งเกิดขึ้นความชื้นน้อยดังนั้นเนี่ยปีนี้นะครับคาดว่าลักษณะการเกิด pattern ของฝนนั้นจะคล้ายๆปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับซึ่งปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นั้นนะครับภาพรวมทั่วไปนะฮะภาคใต้นะครับตอนบนจะมีโอกาสฝนเพิ่มขึ้นนะครับส่วนภาคใต้ตอนล่างมีโอกาสฝนน้อยแล้วมีโอกาสอาจจะเกิดความแห้งแล้งเกิดขึ้นส่วนทางด้านภาคกลางมีโอกาสฝนเยอะโดยเฉพาะเขื่อนต่างๆก็จะทำให้เก็บกักได้พอเพียงแต่ภาพรวมทั้งหมดนั้นฝนปีนี้ก็คาดว่าจะไม่มากเท่าไหร่นะครับจากการพยากรณ์ไปรายเดือนกระทั่งหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยจะพบว่าร่องความกดอากาศต่ำหรือแนวร่องฝนนั้นจะเริ่มเซตตัวช่วงประมาณทางด้านปลายปลายเมษายนนะทางด้านภาคใต้ตอนล่างก่อนโดยเฉพาะพีมอนซูนเขาเรียกพีมอนซูนทางอุตุหลังจากนั้นก็ผ่านทางด้านภาคกลางก็เข้าสู่มรสุมมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ปีนี้จะช้านิดนึงนะครับอาจจะช้าไปประมาณเป็นอาทิตย์พี่น้องเราก็ต้องเตรียมการนะครับสำหรับการพยากรณ์ไปเป็นรายสัปดาห์จะเห็นว่านะครับเป็นรายสัปดาห์จะเห็นว่าลักษณะของสีที่ท่านเห็นนั่นคือตั้งแต่สีส้มไปจนถึงสีแดงเข้มนั่นคือฝนเนี่ยจะต่ำกว่า ค่าปกติ สามสิบ ปีคือเอาลบกันจะเห็นว่าภาพรวมของสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สาม เมษายนนั้นฝนทางด้านภาคใต้ตอนล่างนั้นจะน้อยโดยเฉพาะสงขลาจะมีอากาศร้อนนะครับแล้วฝนก็จะน้อยชัดเจน ช่วงของต้นเดือนเมษาครับ สามถึงสิบ นั้นก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะนราธิวาสยะลาปัตตานีก็สงขลาหน่อยนะทางด้านผลผลิตก็ต้องเตรียมการนิดนึงนะครับอาจจะน้ำยังไม่เพียงพอเท่าไหร่นะครับหลังจากปลายปลายเดือนของเมษายนนั้นหลังเมษาไปนะครับก็จะมีโอกาสที่จะเกิดพายุไซโคลนพายุหมุนเขตร้อนเกิดขึ้นทางทะเลอันดามันนะครับร่องความกดอากาศต่ำเริ่มเซตตัวฝนก็จะเริ่มตกมากขึ้นทางด้านภาคใต้ตอนล่างหลังจากนั้นจะลดลงไปตกทางด้านภาคกลางแทนนะครับสำหรับการพยากรณ์ไปเป็นรายวันจะเห็นว่าวันนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองอยู่ทางด้านจังหวัดอะไรครับ ยะลานราธิวาสและก็สงขลาบางส่วนทางด้านซีกตะวันตกพี่น้องเราก็ต้องเตรียมการด้วยนะครับการตากปลาการอะไรต่างๆต้องดูฟ้าฝนหน่อยนะครับติดตามข่าวอากาศอย่างใกล้ชิดติดตามข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งออกจากเว็บไซต์กลุ่มไลน์นะครับ กลุ่มไลน์ต่างๆนะฮะทาง Facebook นะครับเราก็มีรายงานแล้วก็ทางด้านข้อมูลข่าวอากาศนั้นเรามีรายงานเป็นรายชั่วโมงเลยนะครับสำหรับพี่น้องเราในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะทางด้านภาคใต้นั้นก็ต้องเตรียมการในเรื่องน้ำกินน้ำใช้นะครับบางวันอาจจะไม่มีฝนเลยนะครับซึ่งฝนในช่วงนี้ยังน้อยอยู่นะครับแต่จะเริ่มมากขึ้นหลังเมษาไปนะครับก็ต้องเตรียมการแล้วก็จะมีพายุไซโคลนนะก่อตัวอย่างเช่นปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีพายุหมุนเขตร้อนเข้ามาทางด้านแปซิฟิกชื่อพายุ กูซางิมีลูกเดียวนะครับที่เข้ามาประเทศไทยหลังจากนั้นก็มีพายุไต้ฝุ่นที่เข้ามาใกล้ๆบ้านเราชื่อว่าหลิงหลิงนะครับก็สลายตัวไปทางด้าน ประเทศกัมพูชานะครับแล้วก็มีต่อมาก็คือคาเคจินะครับเข้ามาใกล้บ้านเราหลังจากนั้นก็สลายตัวไปดังนั้นเนี่ยฝนภาพรวมภาคใต้ตอนบนเนี่ยจะมีโอกาสที่จะ มากกว่าค่าปกติโดยเฉพาะจังหวัดอะไรครับเพชรบุรีนะ ประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ชุมพรส่วนภาคใต้ตอนล่างโดยเฉพาะสงขลานครศรีธรรมราชเนี่ยมีโอกาสที่ต่ำกว่าค่าปกติพี่น้องครับต้องมีการเตรียมการ กักตุนน้ำนะครับแล้วก็ เอาไว้ใช้ในยามแล้งซึ่งปีนี้นะครับคาดว่าฝนเฉลี่ยภาพรวมจะสูงกว่าค่าปกติอยู่ในเกณฑ์ประมาณสักเท่าไหร่ครับ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับก็ติดตามข่าวอากาศอย่างใกล้ชิดจากเว็บไซต์จากกลุ่มไลน์ต่างๆจาก Facebook นะครับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งเราครับสำหรับวันนี้ขอรายงานเท่านี้ครับขอบคุณครับ